FIFA Online 4 New Update Legend of the Loan LOL Class พบกับความแข็งแกร่งจากนักเตะที่เคยถูกยืมตัวไป มหาเทพเจสซี่ลินกาโดนำทัพ โหลดได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยเด้อพี่น้อง สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับคลิปสรุปข่าวประจำวันที่ 4 เดือน 6 ปี 2565 ก่อนไปรับชมรับฟังเนื้อหาข่าวสารในคลิปนี้ขอคนละ 1 ไลค์ 1 แชร์ 1 การกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปโต้รุ่ง ท่านผู้ชมที่มารับชมคลิปนี้ส่วนใหญ่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมฝากกดติดตามให้กันสักนิดนึงนะฮะและก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างที่เช่นเคยนะครับว่าท่านคิดเห็นประการใดกับข่าวในคลิปนี้ไหนใครดูฟุตบอล ไอ้ทีมชาติเนชั่นลีกเมื่อคืนนี้บ้างนะครับผมดูเนเธอร์แลนด์นะเจอกับเบลเยียม เบลเยียมแม่งเละแฟรงกี้เดยองเล่นอย่างเถื่อนเลยนะโอ้โหสุดยอดมากนะครับ คาสบอลนะการคุมจังหวะ รวมถึงความฉลาดในการออกบอลโอ้โห เนียบนะฮะเนียนกริบ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ตามกันต่อสำหรับมหากาพย์แฟรงกี้เดยองนะครับ part ที่792 part มึงเยอะเหลือเกินมีหลายภาคนะฮะหลาย part หลายยกเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับนอกรั้วปีศาจแดงครับกระบอกเสียงของมาดริดอย่างมาก้า แรนข่าวบอกว่าดีลของออเรลิยงชูอาเมนี่คาดการณ์ว่าจะได้ข้อสรุปในอีก 48 ชั่วโมงนึกว่าจะมีแต่แมนยูนะมาดริดก็เหมือนกันนะครับ 48 ชั่วโมงในตำนานผมว่าเกือบทุกทีมอะแต่แค่เราเป็นแฟนแมนยูไงเราก็จะเสพข่าวเกี่ยวกับแมนยูเยอะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เห็นนะครับคำว่า 48 ชั่วโมงเยอะซึ่งความจริงแล้วมันก็มีกันเกือบทุกทีมนะไอ้ 48 ชั่วโมงในตำนานเนี่ย มาดริดยังเจอเลย คาดการณ์ว่าจะได้ข้อสรุปในอีก 48 ชั่วโมงข้างหน้าณตอนนี้มี 2 ทีมที่กำลังเข้าชิงลายเซ็นของชูอาเมนี่นะครับจากรายงานของมาก้านะคือเรอัลมาดริดครับแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์แมง ปารีสนี่คือกะกวนทีนนะมาดริดอะ แล้วก็กะจะเอาตัวด้วย สถานการณ์ณปัจจุบันนะครับมาก้าบอกว่าตัวนักเตะต้องการย้ายมาเล่นให้กับเรอัลมาดริดแต่ทางปารีสแซงต์แชร์แมงให้ค่าตัวกับโมนาโกมากกว่าเรอัลมาดริดเรอัลมาดริดครับเสนอเงินไป 60 ล้านยูโรบวกกับโบนัสอีก 10 ล้านยูโรส่วนปารีสแซงต์แชร์แมงเสนอไป 100 ล้านยูโรเอาเงินเกทับไป จึงเป็นเหตุผลที่ทำไมโมนาโกยังคงลังเลอยู่ณตอนนี้ เฮ้ย ตัวนักเตะอย่างชูอาเมนี่ก็อยากไปเรอัลมาดริดแต่ทำไงได้ล่ะปารีสเขาเสนอเงินมามากกว่า ก็ลองพิจารณาดูอีกทีนึงละกันจึงทำให้ดีลนี้ยังคงไม่ได้ข้อสรุปณตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดถามผมว่า ถ้าผมเป็นเอริกเทนฮากนะ ผมลงตลาดซื้อขายนักเตะผมสามารถเลือกนักเตะที่ตัวเองอยากได้เหมือนกับอารมณ์เหมือนกับ เอริกเทนฮากที่อยากได้แฟรงกี้เดยองอะ ที่เสนอชื่อไปให้บอร์ดบริหาร ถ้าเป็นผมนะ ผมเป็นผจก.ของแมนยู ผมจะเอาใครรู้ไหมนี่แหละครับชูอาเมนี่เนี่ยผมจะบอกบริหารเลยว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้ชูอาเมนี่ ซึ่งในความเป็นจริงนักเตะมันไม่มาครับแมนยู <laughs> ก็จะดีแล้วถ้าเกิดไม่มาพรีเมียร์ลีกก็ ไปอยู่ลาลิก้าสเปนก็ดีแต่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสุดท้ายจะได้ลงเอยกับมาดริดหรือไม่ถ้าเกิดไปปารีสนะผมบอกเลยว่าโอ้โหเปเรสนี่หัวร้อนแน่นอนหลังจากที่ โดนนะฮะหักเหลี่ยมไปในดีลของคีเลียนเอ็มบัปเป้มากันที่ข่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด Official ครับเมื่อวานนี้ ขอแสดงความยินดีกับดาบิดเดเคอานะครับรับรางวัลนะฮะนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสร Player of the Year ถือว่าเป็นครั้งที่ 4 แล้วครับที่ดาบิดเดเคอาได้รับการโหวตให้เป็นผู้เล่นแห่งปีจากเพื่อนร่วมทีม ก็ตามนั้นนะครับเป็นเอกฉันท์นะผลโหวต สโมสรฟุตบอลที่มีโกเป็นตัวแบกแล้วก็เมื่อวานนี้คริสเตียโนโรนัลโดนะครับให้สัมภาษณ์พูดถึงความรู้สึก เกี่ยวกับแฟนบอลเป็นการบอกย้ำเตือนว่าตัวเองนั้นจะอยู่ที่แมนยูต่อไปในซีซั่นหน้าถึงแม้ว่ามิสเตอร์แชมเปี้ยนลีกจะได้ไปเตะยูฟ่ายูโรปาลีกก็ตามแต่ก็จะไม่ทิ้งทีมไปไหนนะครับอยู่กับแมนยูนี่แหละ แล้วก็ส่งนะฮะข้อความถึงเอริกเทนฮากพร้อมกับอวยพรด้วย ผมคัดมาให้นะครับใจความสำคัญนะบางส่วน พี่โดบอกว่าสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือแฟนๆของพวกเรายอดเยี่ยมเสมอนะ โดยเฉพาะเมื่อในยามที่เราพ่ายแพ้พวกเขา ยังคงร้องเพลงเชียร์สนับสนุนพวกเราอย่างเช่นในเกมนัดแรกนะผมจำได้ว่า คืนก่อนแข่ง ผมอยู่ที่โรงแรมรู้สึกตื่นเต้นมากๆจำได้ว่าหลังจากจบเกมนะครับที่แมนยูชนะนิวคาสเซิล 4-1 เนี่ย โรนัลโดนะครับให้สัมภาษณ์หลังเกมว่า คือนอนไม่หลับเลยอ่ะ ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่ายังรู้สึกไม่ค่อยคุ้นชินนะมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่ายอดเยี่ยมมากๆจากการตอบรับของแฟนๆนะครับตอนที่ตัวเองกลับมาที่สโมสร ยอดเยี่ยมเสมอที่สามารถทำประตูกับทีมได้โดยเฉพาะเมื่อผมสามารถยิงแฮตทริกได้ซีซั่นหน้าก็จัดอีกนะครับพี่โดนะ สิ่งสำคัญที่สุดคือการเอาชนะเกมการแข่งขันและพาทีมคว้าแชมป์ ผมเชื่อว่ายูไนเต็ดจะกลับมาอยู่ในจุดที่ควรอยู่ได้ แต่มันคงต้องใช้เวลา ผมยังคงมีความเชื่อแบบนั้นกับเอริกเทนฮากผมรู้ดีว่าเขาทำได้ดีมากๆที่อาแจก เขาถือว่าเป็นโค้ชที่มีประสบการณ์เราทุกคนควรต้องให้เวลาเขาและสิ่งต่างๆจะเปลี่ยนไปเป็นไปตามที่เขาต้องการผมเชื่อแบบนั้น ผมคาดหวัง ว่าเราจะสามารถประสบความสำเร็จ จึงถือโอกาสนี้ขออวยพรเอริกให้ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน พวกเราทุกคนมีความสุขแล้วก็ตื่นเต้นกันมากๆก็สำหรับเป้าหมายของโรนัลโดนะครับนอกจากพาทีมชนะยิงประตูช่วยเหลือทีมให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะสามารถเป็นไปได้ การคว้าแชมป์ทุกรายการผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่นักเตะทุกคนเนี่ยต้องเป้าหมายอยู่แล้ว จะทำได้ไม่ได้ก็ว่ากันอีกทีนึง แต่ผมมองว่าถ้วยยูโรป้าลีกเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอยูโรป้าลีกเนี่ยคิดว่าโรนัลโดน่าจะใส่เต็มแบบขั้นสูงสุดอะ ไหนๆก็ไปเตะแล้วนะฮะก็คาดหวังให้ ได้นะปีหน้า <laughs> มันเป็นทางลัดในการไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ท่านผู้ชมครับผมมีอัปเดตนะเรื่องของเบอร์เสื้อมาฝากทุกท่านกันด้วยรายงานจาก Manchester Evening News ไม่ใช่ข่าวตลาดซื้อขายนักเตะฟังได้แบบสบายๆ ทำบทวิเคราะห์นะครับคาดการณ์ว่าซีซั่นหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงเบอร์เสื้อของนักเตะแมนยูไนเต็ดบางคน กระแสข่าวณตอนนี้ครับบรูโน่แฟร์นันด์ อาจจะได้เปลี่ยนจากเบอร์ 18 ไปใส่เบอร์ 8 แทนฮวนมาต้าซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็อยากได้หลายๆคนนะครับทราบกันดีว่าบรูโน่เนี่ยอยากได้เบอร์ 8 เป็นเบอร์โปรดนะก็คิดว่าน่าสมหวังนะครับสกอตแม็กโทมิเน่ปัจจุบันนะครับใส่เบอร์ 39 อาจจะได้โยกไปใส่เบอร์ 6 เห็นด้วยหรือเปล่าครับใครเห็นด้วยกด 1 ใครไม่เห็นด้วยนะฮะกด 5 มา <laughs> แม็กโทมิเน่นะครับแหมลูกรักของช่องเรานะอีกคนหนึ่งในซีซั่นที่แล้ว ยอดกองกลางพลังจิต มีโอกาสจะโยกนะจากเบอร์ 39 ไปใส่เบอร์ 6 แทนที่ของพอปกบา หากว่าแฟรงกี้เดยองไม่ได้ย้ายมา ส่วนฟานเดอเบกกับเบอร์ 6 ผมยังไม่เห็นข่าวนะแต่ว่าเห็นแอดมิน มันส่งรูปมาให้ดูนะครับก่อนจะกรองแล้วก็ลงเพจไปเมื่อวาน คือส่วนใหญ่โพสต์ในแฟนเพจผมอะถ้าไม่ใช่โพสต์ข่าวนะครับจะเป็นแอดมินลงทั้งหมดเลยนะ ถ้าเกิดเป็นโพสต์ข่าวยาวๆอะโพสต์ไหนยาวๆก็เป็นผมนี่แหละลงเองนะครับ ส่วนใหญ่จะมีแอดมินดูแล ผมมองว่ายังไม่มีน้ำหนักมากพอนะในการที่ ทิศทางข่าวที่ฟานเดอเบกจะเปลี่ยนเบอร์อะจากเบอร์ 34 ไปใส่เบอร์ 6 แต่แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเนี่ยเขาบอกเลยว่าแม็กโทมิเนมีโอกาสนะครับจะโยกจากเบอร์ 39 ไปใส่เบอร์ 6 หากว่าเดยองไม่ย้ายมา แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเดยองย้ายมา สมมุตินะอาจจะเป็นเบอร์ 21 มากกว่าซึ่งณตอนนี้ก็ว่างอยู่เดี๋ยวเราตามข่าวกันต่อนะครับว่ายังไงให้มันมาก่อนณตอนนี้ผมเอียนข่าวมากเลยส่วนฮานิบาลเมดบรีมีโอกาสจะได้ไปใส่เสื้อเบอร์ 14 แทนที่ของเจสซี่ลินการ์ดที่หมดสัญญาแล้วก็เพิ่งอำลาทีมไป ร็อบดอสันครับผู้สื่อข่าว tier 3จาก ESPN รายงานข่าวบอกว่าถึงแม้ว่าเอริกเทนฮาก จะได้งบประมาณก้อนโตในการเสริมทัพ แต่เขาก็ไม่ค่อยอยากจะทุ่มเงินฟุ่มเฟือยในการเสริมทัพสักเท่าไหร่ ก็คือซื้อนั่นแหละแต่ว่าคงจะเป็นตำแหน่งที่ต้องการจริงๆอยากจะลองใช้นักเตะที่มีอยู่แล้วให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุด นอกจากนี้เอริกเทนฮากยังมองอีกว่าอันเดรสเปเรราอ้าวมหาเทพ15เกือบลืมไปแล้วเนี่ย 2-3 วันที่แล้วนะครับผมเห็นข่าวว่าเอเย่นของเปเรล่า บอกว่าดีลในการย้ายไปอยู่ฟลาเมงโก้แม่งล่ม ร็อบดอสันบอกว่าเปเรล่า เป็นนักเตะที่มีพลังงานและเทคนิคที่เหมาะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และอาจจะกลับมาเป็นหนึ่งในขุมกำลังนะครับคนสำคัญของทีม อย่างไรก็ตามนะครับเปเรล่านะฮะอยากได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ ต้องมาลองดูว่าในช่วง pre-season จะสร้างความประทับใจให้กับเอริกเทนฮากได้มากมายขนาดไหน แล้วก็มีข่าวนะครับว่าอาจจะได้งบประมาณเพิ่มอีก 50 ล้านปอนด์ หลังจากที่ก่อนหน้านี้หลายๆสื่อนะครับเทียบนๆให้ข่าวตรงกันนะว่าแมนยูเนี่ยมีงบประมาณเบื้องต้นในการลงตลาด 120 ล้านปอนด์ นี่เขาบอกมาเพิ่มว่าอาจจะได้เพิ่มอีก 50 ล้านปอนด์หลังจากที่ปล่อยพอป็อกบาเจสซี่ลินการ์ดฮวนมาต้า เดี๋ยวมีมาติดลีแกนนะครับแล้วก็รวมพวกที่มีข่าวว่าจะย้ายออกจากทีมนะเช่นมาซิยาวตวนเซเบ้ไบยี่ แล้วก็เอดิสันคาวานี่อีก มีอีกไหมอ่ะผมนึกไม่ออกแล้วอ่ะ จะได้งบประมาณนะครับเพิ่มมาอีก50ล้านปอนด์จะนำมาอัดฉีดนะครับช่องว่าง เพิ่มเป็นเงินช้อปปิ้งให้กับเอริกเทนฮากเดี๋ยวรอดูหน้างานว่าเป็นแบบนั้นจริงหรือไม่ แต่สำหรับตัวผมนะผมไม่เชื่อว่างบประมาณนะครับมีแค่120ล้านปอนด์ คุณเชื่อว่ามันมีแค่นั้นจริงๆเหรอฟาบริซิโอ โรมาโน tier 2 confirm ว่าเอริกไบยี่อักเซลตวนเซเบ้ ทั้งคู่นะครับพร้อมนะจะอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ แล้วฟิลโจนล่ะไม่เห็นมีใครเล่นข่าวเกี่ยวกับฟิลโจนเลย แต่ไบยี่กับตวนเซเบ้ทั้งคู่เนี่ยตัดสินใจได้แล้วเดียโก้ดาโล คาดการณ์ว่าจะได้อยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อ ในขณะที่บาบิซาก้านะครับมีโอกาสจะได้ย้ายทีมสูงนะหากว่า ได้รับข้อเสนอที่มันเหมาะสม จากสโมสรที่สนใจในตัวของเดอะสไปดี้ มากันที่มหากาพย์แฟรงกี้เดยอง part ที่802เอ้ยต้นคลิปเท่าไหร่วะผมลืมแล้ว แฟรงกี้เดยองนะครับเมื่อวานนี้นะฮะ มีรูปนะครับโปรโมทชุดเหย้าตัวใหม่ของบาร์เซโลนาซึ่งมันก็ไม่แปลกนะครับก็มีการถ่ายโปรโมทนะครับชุดเหย้าตัวใหม่ของบาร์เซโลนา ซึ่งแท้จริงแล้ว ถ่ายไว้นะตั้งแต่วันที่ 4 พฤษภาคมณตอนนั้น สถานการณ์ทางด้านการเงินของบาร์ซ่ายังไม่ได้มีข่าวว่ารุนแรงเท่ากับปัจจุบัน คือยังไม่หนักหนาสาหัสเท่ากับปัจจุบันนะว่าสั้น แล้วก็ตัวเองนะครับตัวของแฟรงกี้เดยองยังไม่ทราบว่าสถานะนะจะเป็นแบบในปัจจุบันที่มีโอกาสเสี่ยง ในการโดนขาย หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับผมทำข่าวไปว่าบาร์เซโลนามีโอกาสจะไม่เอา CVC และ มีโอกาสสูงที่ข้อตกลงมันจะล่มไปเนื่องจากระยะยาวเนี่ยบาร์ซ่าไม่ค่อยคุ้มณตอนนี้ มีข่าวว่ากำลังเจรจากับ Bank of America ธนาคารยักษ์ใหญ่ของสหรัฐนะครับ ต้องการซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ จะเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรดีลนี้นะครับจะมีมูลค่าอยู่ที่600ล้านยูโร เป็นการช่วยนะของเปเรสนะครับ เอ้าทำไมเปเรสยื่นมือมาช่วยลาปอต้าล่ะ หลายๆคนสงสัย ก็เป็นคู่อริ เป็นคู่ปรับกันไม่ใช่เหรอ อย่างแรกนะครับที่ผมนึกขึ้นมาได้นะ คือซูเปอร์ลีก นะครับ เปเรสเนี่ยคงจะ เฮ้ย บาซ่าช่วยไหมแต่มึงอย่าทิ้งกูนะเว้ยซูเปอร์ลีกอ่ะ ก็ตามนั้นนะครับ บาร์เซโลนากำลังพยายามเจรจากับ Bank of America เพื่อหาทางออก แต่ทว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ก็ต้องมารอการอนุมัติจากสมาชิกวันที่ 16 มิถุนายนอยู่ดี นักข่าวคนนี้ชื่อเดลานี่นะครับ เป็นผู้สืบข่าวจาก Independent ถ้าเกิดท่านผู้ชมไปเจอจากที่ไหนนะ เป็นแนว gossip tier 5 ดีลของดาวินนูเยสเป็นที่เข้าใจว่า ตัวนักเตะเป็นที่ชื่นชอบของลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลนี่ชอบเลยนูเยสเนี่ย หมายถึงณตอนนี้ก็ยังชอบอยู่ แต่ตัวแทนของนูเยสพร้อมจะรับฟังข้อเสนอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในขณะที่สโมสรกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ ภายใต้การนำทีมของเอริกเทนฮาก ส่วนดีลของแฟรงกี้เดยองครับเขาบอกว่าแมนยูเนี่ยมีความยินดีนะ ที่จะเล่นเกมไม้แข็ง จะไม่ใช้ไม้อ่อนจะไม่ยอมบาร์เซโลนาในดีลของแฟรงกี้เดยองเนื่องจากบาร์ซ่านะครับคาดหวังว่าจะได้เงินราคาค่าตัว 80 ล้านปอนด์ซึ่งแมนยูเนี่ยไม่อยากจ่ายไงสถานการณ์ทางด้านการเงินของบาร์เซโลนาเลวร้ายครับอาจทำให้การเจรจาเรื่องของค่าตัวลดลงมาตัวเลือกหรือว่า choice แรกของเดยองนะครับคือการอยู่ที่บาร์เซโลนาอย่างแน่นอน แต่ณตอนนี้เขาค่อยๆคิดแล้วว่าว่ะแม่ง อาจจะไม่น่าเป็นไปได้แล้วนะในการที่เขาจะได้อยู่ที่บาร์ซ่าต่อ ข่าวจาก TV3 นะครับตามภาพเลยครับผมจำ tier เป๊ะๆไม่ได้นะแต่ขึ้นรูปไปให้ ซาบี้ครับได้ทำการแจ้งกับแฟรงกี้เดยองว่า น่าจะเป็นช่วงก่อนที่จะมาเตะทีมชาตินะ ซาบี้ทำการแจ้งกับแฟรงกี้เดยองว่าเขา อาจต้องถูกขายออกไปเพราะสโมสรมีปัญหานะครับ จากสภาวะทางการเงินที่ต้องเร่งรีบในการจัดการมิเช่นนั้นเนี่ยสโมสรแย่แน่ๆนอกจากนั้นนะครับบอร์ดบริหารก็ยังไม่ค่อย happy กับฟอร์มการเล่นของมิดฟิลด์ ชาวดัตช์คนนี้สักเท่าไหร่นักในซีซั่นที่ผ่านมา แล้วก็มีข่าวเมื่อวานนี้จากทอล์กสปอร์ต แมนยูกำลังเร่งรีบนะครับในการเจรจาดีลของแฟรงกี้เดยอง ส่วนของดีลดาวินนูเยสถูกระงับไปก่อน เพื่อมุ่งเน้นทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างไปที่เดยอง ทำความฝันของบอสให้เป็นจริงให้ได้ <laughs> แล้วก็มีข่าวแนว gossip จากคอริเอโลดามันห้านะอะไรสักอย่างนี่แหละเป็นสื่อของโปรตุเกสหลายๆคนนะครับน่าจะเห็นแหละ tier 4แนว gossip นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอซื้อดาวินนูเยส ราคาค่าตัว64ล้านปอนด์บวกกับโบนัส18ล้านปอนด์นะครับ นะ แล้วก็จะแถมอันเดรสเปเรราให้กับเบนฟิก้าอีกด้วยข่าวสุดท้ายของคลิปนี้รายงานจากอาจารย์ของโรมาโน่ครับจานลูก้าดิมาซิโอ tier 2เป็น My Opinion ความเห็นส่วนตัว เขามองว่าดาวินนูเยส กำลังนะครับจะย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอน มี3ตัวเลือกนะคือแมนยูนะครับอาร์เซนอลแล้วก็สเปอร์ เป็น3ทีมที่ดิมาซิโอเนี่ยเขามีข้อมูลแล้วก็ เขาคิดว่า มีโอกาสนะณตอนนี้นะครับ แมนยูอาร์เซนอลสเปอร์เอ้าแล้วลิเวอร์พูลไปไหนอ่ะ เป็นความเห็นส่วนตัวของดิมาซิโอ เรายังไม่ทราบว่าสถานีปลายทางของเขาจะเป็นที่ไหนแต่แน่นอนว่าเป้าหมายคือพรีเมียร์ลีก ดาวินนูเยสกับมาดริดอย่างนั้นเหรอ ผมไม่คิดว่าเรอัลมาดริดกำลังมองหาผู้เล่นสไตล์แบบเขา ส่วนตัวผมดาวินนูเยสน่าจะลงเอยกับสโมสรใดสโมสรหนึ่งในพรีเมียร์ลีก ก็เป็นไปตามรายชื่อที่เขาเนี่ยให้ไปนะครับที่เขามีข้อมูลนะ real time แล้วก็สุดท้ายครับความเห็นของดิมาซิโอ ถ้าบาร์เซโลนาขายแฟรงกี้เดยอง มันจะเป็นเหตุผลทางด้านของการเงินไม่ใช่เพราะพวกเขาต้องการขาย เนื่องจากซาบี้เนี่ยรักเขา และถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปิดดีลได้ตัวเข้ามา มันจะเป็นข้อตกลงที่ดีที่สุดของซัมเมอร์นี้ ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มา รัวๆนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเลยพี่น้องอีก6วันครับท่านผู้ชมครับจะเปิดตลาดซื้อขายนักเตะวันที่10แมนยูไนเต็ดยังไม่สามารถดิวใครได้และข่าวเนี่ยก็วนไปวนมารีไซเคิลอยู่แบบนั้นนะครับ คืบหน้าแบบทีละนิดก็สามารถตามข่าวได้ที่ช่องของเรานะครับเหมือนเดิมส่วนไลฟ์สดเนี่ยเดี๋ยวรอดูก่อนนะไม่คืนนี้ก็พรุ่งนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุย ได้แล้วอีกเช่นเคยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆ